สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาพามาชม สวนพี่สาวเหมือนเคยค่ะ ดูก่อน นี่ไงเพื่อนๆ พันธุ์เดียวกันนะ ที่เพื่อนๆบอกว่าเป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ อันนี้ก็เอามาจากบ้านให้พี่สาวมา แต่ของพี่สาวก็สูงแต่ก็ดีเนาะ นี่ของพี่สาวแตกของยายศรีบอกมาแบบไม่เยอะ อันนี้พี่สาวก็ไม่ได้บำรุงอะไรนะคะ แค่ขี้หมูผสมดิน ดินก็ดินในสวนยาง สีมันสวยดีเนาะ เนี่ย เพื่อนๆ เพื่อนๆบอกว่าเจ้ากรุงไกเซอร์ แดง แดงสีชมพูสวยมาก ดูของพี่สาวดิ ขาสั้นๆนะ แต่ว่าแตกกอดี ดูนี่สักก่อน นี่หกหลง หกหลงนี่รุ่นเดียวกันนะคะ รุ่นเดียวกันของยายศรี ดูของพี่สาว อันนี้คือไม่ได้บำรุงอย่างอื่นเลยนะเพื่อนๆ อันนี้ก็ใส่แค่ไอ้ดินที่สวนยางกับไอ้ผสมขี้วัวแห้งๆ ดูของพี่สาวแตกดีเนาะ แตกน้อยๆอยู่เนาะ อันนี้ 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 เดี๋ยวนึกชื่อก่อน สมองไม่ค่อยรับงาน อันนี้บุษบา อีเหนาบุษบา นี่ตอนแรกคิดว่าอันนี้เจ้ากรุงไกเซอร์ แล้วอันนี้อะไรเนาะนี่เนาะ ตอนแรกยายศรีคิดว่าอันนี้คือเจ้ากรุงไกเซอร์ ดู อันนี้นางไหม ทำไมนางไหมพี่สาวฉันเป็นอย่างนี้ นางไหมดูดิ เอามาอยู่ใกล้นางไม้ดูดิ เอา เอ้ย มันอยู่ใกล้นางไม้ มันกลายเป็นนางไม้ไปแล้วเด้อนี่ นี่ ดูเพื่อนๆ นี่นางไหมนะ นางไหมมาอยู่ใกล้นางไม้ ดูไม่รู้จะกลายเป็นอะไรนี่ นี่ดอกไม้ป่า โอ้ไม่ใช่ <laughs> กั้น อันนี้คืออะไรหนอ ตาย แปลกเนาะ ลมแรงแรงพี่น้อง สงกรานต์ก็ไม่รู้จะไปไหน ไม่มีที่ไป ทั้งบ้านติดโควิดกันเป็นร้อย อยู่แต่ข้างบ้านนี่แหละ ของเอื้อยก็แตกดีเนาะ นี่ของพี่สาวแตกดีมากเลย นี่ไงเจ้ากรุงไกเซอร์ เพื่อนๆบอกว่าเจ้ากรุงไกเซอร์ ของพี่สาวแตกดีมากเลยของใสของยายศรี ขายาวเฉยๆ ไม่แตกกอ นี่สาวน้อยปะแป้งเหรอ สาวน้อยปะแป้ง กวัก อันนี้เล็กๆก็ออกดอกแล้วเนาะ อันนี้เหรอเจ้ากรุงไกเซอร์เหมือนกันนะเพื่อนๆนี่ นี่ก็เจ้ากรุงไกเซอร์นะ อันนี้พี่สาวก็มาพร้อมกันกับอันนี้นะ มาเก็บงานเก็บไม้เพื่อนๆ แอบไปก่อน หลังสงกรานต์ค่อยว่ากันใหม่
คนเลี้ยงจ้างเขาก็เอาเงินมาแพงแล้ว มันใส่พี่ใส่น้องมัน ถ้าย่ายนั่นจะมันก็ เป็นโรคไตอ่ะเป็นเลี้ยงที่ดีเลี้ยงเล็กหน่อย คือแนมหนาซื้อเด็กหน่อยก็ย่านแหละ เดี๋ยวเด็กหน่อยดีทุกคนดิ ก็ม่วนทุกคน เพิ่นบ่หายเลยแต่เพิ่นเฮ็ดใส่ตา